Happy birthday to you. Oh my god.
กดอะไรลูก
เป็นอะไร
โทรศัพท์ก่อนดิ <laughs> ไลฟ์สดนะ
อะไรนะ อะไรนะ
ฝากช่องตาเล่ด้วยนะคะ บอกก่อน กดอะไรนะยายพูด
ติดตามช่องทำใจพายุนะ ให้ชอบเจแม่ด้วยนะ
ค่ะ เขาจะให้เหรอ
พี่เจ อยู่
อย่าลืมกด subscribe
ยกจบ
ติดตามอะไร เอ้า นึกว่าบอสจะมา
ง่วงนอน เว้ย
แม่มานี่
แม่ยังไม่อิ่มเลยแป๊บนึงนะคะ
แม่กินต่อให้แม่กินต่อ
บีบี ฮะบีบี ฮะบีบี ฮะบีบี
เหยียบใช่ไหม ถ้าหนูเล่นแล้วหนูไม่เก็บมันก็จะเหยียบ หนูต้องเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยค่ะ ไหนมีอะไรมั่งเก็บให้ยายดูซิ
ไม่
เก็บให้แม่ดูซิ ถ้างั้นขาจะเป็นแผลเลยนะนั่นน่ะนั่นน่ะ ถ้าหนูไม่รู้ไม่เก็บอ่ะ หนูเก็บใส่กระเป๋าให้ยายดูซิ ทำดูสิคะ ชุดหัวตะไซได้ กินขนมมาแล้วไปแอบกินขนมเขานะ ขนมพี่บอยอีกแล้วเหรอ อาทิตย์ เพชรจ๋า น้องเพชรจ๋า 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 น้องเพชรจ๋า
จ๋า
โอ้ย
เก่ง
โอ้คนเก่ง <laughs> คนเก่งนะคะเนี่ย คนเก่งของยายนะเนี่ย น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจู
จ๋า
น้องเพชรจี น้องพูด น้องเพชร
จ๋า
พูดหนักเอ้ยจ๋า
แล้วกินของบอลทำไม
อ๋อ กินด้วยกันค่ะมันมีอีกถุงหนึ่งค่ะ พี่พลอยจ๋า โอ้ยอย่าเหยียบรีโมทนะ พี่พลอยจ๋า กินบักหมี่ดิเนี่ย กินนี่ยังหันมึงกันนะย้ายมึงกันนะ อะไรอ่ะ มะพร้าวอันนี้เดี๋ยวนะมือข้างขวามะพร้าวข้างซ้ายคืออะไรบักมี่ <laughs> มะขนุนค่ะ พูดภาษาไทยนะคะขนุนขนุนค่ะ
ขนมครับ
ขนุนค่ะ
ขนมครับ
ขนุนครับอ๋อนี่ ขนุนค่ะ อันนี้คือใครนะ อันนี้พ่อโทรมาหรือยังแม่
โทรไปหาพ่อแล้วตั้งแต่ตอนเย็น
เหรอ หอมให้ก่อนพี่น้อง
นึกว่าจะเผ็ดไม่เผ็ดเลยเนาะแม่
พริกแดงไอ้นั่นพริกใหญ่อ่ะ อีหล่า อีหล่า อีหล่า
ตัวกับว่าเผ็ด
เหรอ
อะไร
พริกโดดก็ไม่เผ็ดเลยเหรอ ว้าย ใส่เยอะอยู่พริกลูกโดดอะ ในหม้อ
นั่นแหละหนูกินแบบ
เหรอ
เยอะๆยังไม่เผ็ดเลย
เออ พริกอะไรพริกท็อปท็อปท็อปเนี่ยไปซื้ออยู่ตรงนี้ พี่พลอย ไอทิศ <laughs> สวัสดีคนสวย มีคนแอบอยู่หน้ากล้องแล้ว ขนมเนี่ยอ้วน
พลอยสวยเพชรใส
พลอยสวยเพชรใส พลอยใสเพชรสวย เฮ้ย
จำไม่ได้
เออดูสายตากันดิเออเนี่ย
ง่วงแล้ว
โอ้ยง่วงแล้ว หนูนอนไม่อิ่มเหรอ หนูนอนแป๊บเดียวเหรอวันนี้ อันนี้หนูนอนหลับยายแอบไปเที่ยวกันกับยายแอ๋ว ยายแอบไปเที่ยวหนูนอนกับตาเล่ใช่ไหม นอนหลับอ่ะ
ไงคะหนู
เหรอแล้วหนูนอนกับใครลูก ผม กินเถอะกินได้แปรงฟันได้อาบอีกครั้งหนึ่ง พลอยต้องได้อาบอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยแสบหลายพี่น้องนะ โอ้ย ขนมเละโอ้ขนมยังเกาะ ขนมอะไร เนี่ยยายชื่อยี่ห้อดิโอเละหวีเละสาลาย
ไม่เหมือนเลี้ยวขวาเลย
ขนมเลสาหร่าย
นี่เขาจุ่มดำ
อร่อยไหมคะ
กินไหม กินข้าวอะไรไหม
กินสาหร่ายไหมคะ ใครอยากกินกับน้องเพชรไหมคะ น้องเพชรคนเก่งน้องเพชรคนเก่งของยายเนี่ย เพชรคนเก่ง เก่งมากเลย เล่นคอนเสิร์ตกับแม่ได้
กินเผ็ด
เล่นคอนเสิร์ตกับแม่ขึ้นไปกับแม่กับพ่อได้เก่งมาก เสียวข้าเจ้าเสียวสิตกตะเวที ไม่เป็นไรเขาเหมือนความเคยชินนะคะพี่น้อง เขาชินว่าเขาอยู่ ในเวทีของพ่อเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาขึ้นบ่อยเขาก็เลยแบบ ได้โอเคได้ ฉันนั่ง ที่ม้าหินอ่อน ดูการ์ตูนค่ะพี่น้อง
เอาลูกไปวิ่งไหม
ไหนพี่วิ่งมา
เอาวิ่งไหม
เอาวิ่งใบเหรอลูกเอาใหม่เอาใหม่ นี่วิ่งใบอยู่ไหนนะเดี๋ยวให้กดให้ พี่วิ่งใบอยู่ไหนอะคะ ไหนคะพี่วิ่งหายอ๋อนี่เหลือช้างเนี่ยนะ
ตุ๊กตาทำไมมีแต่ขาล่ะลูก ฮะตุ๊กตาทำไมมีแต่ขา
พ่อจริงไหมเนี่ยพ่อ
ว่าเหมือนสี่ขาหาขาผม
เนี่ยในหลายข้อมือ ที่สองมือ แต่แขน ถ้าว่าของเอบีที่มือ
จะเลย แม่ แม่อยากกินแตงโม ขอชุดแตงโม
เอ้า พี่เพชรยังไม่อาบน้ำเหรอ
เฮ็ดหกเฮ็ดหกอามาไม่
ยังค่ะ
เฮ็ดหกเฮ็ดหก
พี่พลอยก็จะได้อาบอีกแล้ว
<laughs> พี่พลอย
อาบแล้ว
<laughs>
พูดเดียวพูดกี่โมงตอนเลยพูดกี่โมงอะ
กี่โมงอะตาเล่ <laughs> ตาเล่เดินกี่โมงตอนนี้เขาถาม
ทุ่ม 35ครับ
<laughs> เออ
บอกอะไรถามพ่อมากี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้จะแต่ได้กี่โมง
เออทุ่มหนึ่งได้เท่าไหร่นะพ่อ
ทุ่ม 35
ทุ่ม 35ค่ะ
หนูจะไปไหนหนูจะขึ้นเวทีเหรอ
โอ้พี่พลอยถามทำไม
ไปตามตัวยืนหิวข้าวค่ะบ๊ายบาย
อ๋อ เออเราจะกินข้าวค่ะบ๊ายบาย <laughs> เออเขาถามเวลาแล้วเขาก็จะให้เราเลิกไงเลิกไลฟ์ยังไงโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอลูกข่อย